เจ้าตัวเล็กบ้านไหนไม่อยู่นิ่งบ้างคะ วันนี้เรามีเกมสนุกสนุกเสริมสมาธิให้กับเด็กเล็กได้เป็นอย่างดีนะคะ เริ่มต้นได้ตั้งแต่ 3 ขวบเลย เล่น 2 คนถึง 4 คนนะคะ มาดูกันว่าวิธีเล่นเป็นยังไง ในชุดนะคะก็จะมากับกระดานแบบนี้นะคะ จะมีรูปหมากับปลอกคอที่สีต่างกันนะคะ แล้วก็จะมากับตัวที่เป็นคล้ายๆลูกเต๋าแบบนี้ แต่ว่าบนนี้นะคะเขาจะมีสีภาพคือหมากับ กระดูกที่เป็นปลอกคอนะคะ เราก็คือเราจะเขย่าแล้วเราก็จะกลิ้งให้สีเนี่ยตกลงไปที่ช่อง อย่างอันนี้แปลว่าให้หาหมาที่สีเหลือง แล้วก็มีปลอกคอสีฟ้า ไหนใครเจอก่อนหรือมามีเจอก่อนใครดูซิ อันนี้ก่อนเล่นนะคะ เราก็จะแจก ตัวกระดูกอันนี้ให้นะคะสำหรับเด็กเล็กก็คือแจกให้ 2 หรือ 3 อันก่อนก็ได้นะคะ เพื่อจะได้เกมไม่เล่นยาวเกินไป แล้วก็สำหรับเด็กโตหน่อยก็5 อันนะคะ คราวนี้ก็คือใคร วางก่อนเนี่ยหมดก็จะเป็นผู้ชนะเมื่อกี้สีเหลือง แล้วก็กระดูกสีฟ้า ไหนไพ่เจอเปล่า สีเหลืองกระดูกสีฟ้า
สีเหลืองกระดูกสี
เจอไหมครับมามิเจอแล้ว มามิก็ชนะเกมนี้ไป
เอา
ตอนนี้ไพ่เป็นคนทอย เป็นเกมสนุกสนุกนะคะ ที่เล่นไม่ซับซ้อนแล้วก็เราใช้เวลาร่วมกันได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นการฝึกสมาธิด้วย
ด็อก
เสียง
บลู
blue color and pink color หมาสีฟ้านะคะ and pink color pink color where is it โอ้โห เร็วมาก <laughs> โอเค ก็เป็นเกมสนุกสนุกที่เล่นไม่ยาก แต่เราเล่นกันได้นานหลายวันเลย แนะนำค่ะ ร้าน Totty Books and Toys ตั้งใจคัดสรรหนังสือและของเล่นเสริมพัฒนาการเพื่อลูกน้อยของคุณ ฝากกดไลค์และติดตามเพื่ออัปเดตของเล่นที่จะเข้ามาใหม่ทุกอาทิตย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ